อันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ เราก็จะมารีวิวกันว่าได้อะไรมาบ้าง อันแรกคือ
โมเดลระบบมนุษย์
โม
ร่างกายมนุษย์ นี่ อันนี้ถอดได้นะ
เออ
เป็นหัวเป็นพุงเป็นตับเป็นไส้ ถอดได้ ขายสิ39 บาทจ้า
39 บาทโอ้ 39 บาท
ช่วงโปรโมชั่นจ้า มีขายกระทั่ง ผงสามเกลอซองละ12 บาท
ผงสามเกลอ
นี่
ชุดรถตักพลังงานแสงอาทิตย์
DIY กับ หิมะแสนสวย อันนี้ไม่รู้
หิมะแสนสวย
อีกอันนึงมีคนเอาไปต่อแล้วเรียบร้อย
อันนี้50 บาท
50 ถึง 70 บาท
ถึง70 บาท
หนังสือ
หนังสือ
ปีปอปีปอ
นี่เอา
เล่มละ
ให้ดูหน้ามันนี่
นี่75 บาท เล่มใหญ่
75 บาท
75 บาท เล่มเล็ก20 บาท เล่มกลาง50 บาท กระดาษรายงาน7 บาท และดินสอยางลบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอันนี้อันละ10 บาท กาวอ้วน20 บาท หมดแล้วเบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ซื้อหนังสือไป900 บาท
เท่าไหร่14 เล่ม
14 เล่มทั้งหมดเนี่ย900 บาท
ขอแค่ของเล่นนี่ก็
แพงสุดของเล่น
ของเล่นก็บันเทิงแล้วครับ
ของเล่นก็ 200 แล้ว
แล้วก็มีของเล่น ทั้งหมด900 บาท
900 บาทจ้า